อะไร
โรตีโรตีกินเปล่ามึงดูมีเยอะเลยเนี่ย
<laughs>
เออคิดถึงแหละ
เออเดี๋ยวก็ไปเล่นด้วย
คนคนคนถามเยอะไหมอ่ะ
เยอะดิโอ้โหสองพันกว่าคนมาจากไหนไม่รู้
เบื่อเบื่อไหม อ่ะ
สองพันกว่าคนอ่ะ
ขนาด ขนาดกูไม่ใช่มึงอ่ะเขายังเขายังถามกูแบบ
เออนี่
ไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะ
เออเนี่ยกูก็มาชี้แจงแล้วก็โอเคทุกคนก็น่าจะเข้าใจแล้วแหละ
นี่ครับนี่ครับทุกคน นี่คือโรตีนะครับเลี้ยงตายไอ้ชัดนะครับผมนี่โรตีเดี๋ยวครับโรตีนี่โรตีแล้วมึงไปย้อมผมเปลี่ยนสีมาเหรอ
ไม่มันสระได้สระให้เป็นสีดำได้
เท่จังวะ
ก็สระแบบ
เฮ้ย
ใครเคยใช้บ้างวะก็คือสระมันจะเป็นแบบ
สาจนมันหายเหรอ ตอนแรกมึงทำมามันเป็นสี
ไม่มันมันเป็นย้อมดำนี่แหละแต่มันใช้วิธีสระเอา
อ๋อย้อมนำแบบ
เออทุกคน
อะไรอ่ะ
นี่ต้องเก็บยอดถั่วเนี่ยกูก็ต้องเก็บยอดถั่วเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยก็เก็บไปตาเก็บไปเก็บเดือนนี้ให้ได้เถอะ
กูไปขอ กูขอพี่สแน็คมา
อืม นั่นก็เก็บไปได้ไปเดือนนี้ ได้เงิน กินข้าวยัง
นี่ถ้าได้แม่เปิ้ลช่วยนี่ก็คงดีนะ
วะ
เฮ้ยขอบคุณพี่แบงค์ครับผม
โอ้โหมึงไม่ต้องไม่เปิ้ลแล้วไม่มึงดูกูไม่ได้อะไรเลยตอนนี้ไม่มีที่หายใจแล้วตอนนี้
ตอนนี้สองดาวเองไลฟ์วันแรกนะครับไลฟ์วันแรกนะครับคือฝ้ายนี่ได้มาฝ้ายต้องเก็บยอดถั่วสี่หมื่นห้า อืมก็คือค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สำหรับฝ้าย
ไม่รู้จะเปย์ใครดีนะครับผมแนะนำให้เปย์ฝ้าย นะครับผมผมแนะนำ
ครับผมช่วยหน่อยครับตอนนี้ฝ้าย
แต่อยากเปย์ผมก็เปย์ทุกคน
ฝ้ายไม่มีงานจริงๆครับตอนนี้ไม่มีงานเลย ทำบี
เออ
ทำบีโก้อย่างเดียวครับตอนนี้
กูมีงานให้ทำ กูมีงานให้ทำ
อะไร
มีงานให้ไปฆ่าคนไปไหม
จบแล้ว ทำอะไรใครได้อย่างนี้
<laughs> ยอมยอมยอม